สวัสดีครับใครเป็นน้องฝันดีนะครับ เดี๋ยวจะพักไปเล่นวีเลสซิ่งต่อแล้ว เอาให้มันจบจบไปไอ้เหี้ยเหนื่อย อยู่ไหน อยู่ไหนเออเดี๋ยวกูไป
เรเบล เรเบลเรเบลโอเค ก้าวไปการเพชรฟ้าครับ
กูมีเพชรฟ้านะเซิร์ก ขาดอะไรมึงขาดอะไร
ผมประกาศเพชรฟ้า กับของเกาะลุงมีป่ะ
ของเกาะอะไรวะ
ของเกาะบนบนท้องฟ้าของเกาะไอ้หน่วยอ่ะ
เลข
หกศูนย์ครับลุง
มีแค่เนี้ย
โอเค
ได้ชุดหนึ่งวะ
หนึ่งทีไม่ติด ไม่ไม่ได้ไหมมันใช้ยี่สิบนะหนึ่งทีอ่ะ
ขาดอีกห้าไง
โอเค
โหลครับ รับเหล็กครับ มีใครขายเหล็กครับ
อ่ะขาดอะไร
หมดละมีหมดละผมมีหมดละ
ตีดิ
ไม่มันตีไม่ได้มันของเกาะของเกาะมันขาดห้าอัน รับอยู่ <laughs> แล้วตียังไงให้มันเหลือห้าวะลุงตีอ่ะ
นะ
โอ้ยขาดนะ แต่รับเอาแต่รับเอา
ครับ
นี่มีของเกาะสักห้าอันไหมครับไม้อ่ะ
เออเดี๋ยวน้องผม
มาตินรับอะไรไปบ้างรับอะไรไปได้แล้ว
ลุง รับเกรดมาได้สามพันสามพันเกือบสี่พันใบแล้วครับลุง
แลกมันได้กี่พอยต์อะสามพันอะ
สามพันน่าจะได้ประมาณหกหมื่นครับลุง
อ๋อขาดอีกนิดเดียวเหรอ
ใช่อีกอีกประมาณสองพันกว่าใบ
เอาเลยครับ
โอเคโอเครับด้วย ไม่รับของพวกเหล็กไว้เลยเหล็กเราใช้มากเลยอะเหล็กอะรับเหล็กอะไรไว้ด้วย
ได้ครับ ได้ครับได้ครับลุงเดี๋ยวตินไปดิวไว้ก่อน
โอเครออยู่อยู่อยู่เรเบลอยู่เรเบลเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ปืนบวกห้าต้องมา
วันนี้ลุงลุงตีติดเลยเหรอผมว่า
ใกล้เฮียละ ก็มีอยู่ห้าล้านอ่ะ ก็ซื้อเทสลามาติดตอนเนี้ยติดหนี้แค่บังเฮ้ยกูติดโอ้โหคิดกูติดหนี้เชอริฟเจ็ดล้าน ติดหนี้บังสองกล่องจูนสัตว์
โอ้ยจะจะรีบยืมน้อยไปเจ็ดล้านผมเช็คหรอกเมื่อกี้มีร้อยล้านเลยลุง
หรอ
ใช่ใช่เหรอ
หรอ ฮะ
มันมีเป็นร้อยล้านเลยชาลีฟอ่ะพี่
อะไร
โคตรรวยเลยสัส
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เออดี
มาทำอะไร
เออเอาจริงอะมีหลอกออนไลน์มันก็ดีเหมือนกันนะมันรู้ว่าใครมีเงินบ้างในแก๊ง
เลขอะไรอ่ะ
อ่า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 ดี
เรารู้กันเองอะรู้ไส้ทุ่งพุง
ดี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  อ๋อมันจะเอารถประมูล ทีนี้มันจะเอารถประมูล
เหรอ
รีบรับดิจะได้รีบตี ถามคนอื่นดิเผื่อมีแค่ห้าเนนเนี่ยมึงถามไอจูไอจูโฮดิเฮ้ยจูโฮจูโฮมึงมีเกาะ
อะ
ของเกาะห้าอันปะ
ไม่มีเลยลุงมีแต่ไวเบตอนนั้น
เฮ้ยหนึ่งจุดศูนย์มีบอบ้านพรุ่งนี้ดีกว่าไอศาสตร์เซิร์กวันเนี้ย
ไปดิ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 ไปเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
เทียอาวุธตามเขาไม่ทันหรอก พวกมึงมีแค่ไม้จะไปสู้อะไรเขาได้วะ แล้วคนเราอาวุธก็ไม่มีครบด้วย
ครับเอาไหมครับ
เอาครับเอาเอา
รับชุดเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่เลยครับเสนอมาเลยครับ
สามหมื่นห้าสามหมื่นห้า
ได้ครับ เอาเอามีกี่เบครับมีกี่เบ เอาหมดเลยครับเอาหมดเลยเอาหมดเลย
เลขอะไรครับเลขอะไร
เอ้ยเดี๋ยวไปเทคข้างในได้ไหมครับผมไม่มีตู้นอกครับ
ได้ครับได้
ไม่ได้ทัน
ตอนนี้สล็อตมายี่สิบห้าเราไม่มีอาวุธห้าต้องรับคนปะ รับคนหนึ่งจุดศูนย์เข้ามาแทน
กระเป๋าเลขสิบครับ
พี่เอาอีกชุดไหมผมเพื่อนผมมีอีกชุดหนึ่ง
เอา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 หมดเลยครับ
นะครับ เลขหกสิบใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผมเรียกเพื่อนมาหนึ่ง ฮัลโหลมีคนรับของก่อน มาขายดิ ตัวไหนตัวไหน
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
กระเป๋า
อ๋อนี่ของคนนี้ใช่ไหมครับคนที่ขายใช่ไหม
กระเป๋ากระเป๋าสามศูนย์สองครับ
สามศูนย์สอง
ใช่ครับใช่กระเป๋าสามศูนย์สอง เจ็ดหมื่นครับผมเจ็ดหมื่น
สามศูนย์สองหรือสามสิบสอง
สามศูนย์สอง
เจ็ดหมื่นโอเคครับ
ใช่ครับ
ไอ้อีกคนหนึ่งอยู่ไหนครับ
ผมครับผม
ดีเลยทีเดียวเอาให้ติด
อ๋อโอเคครับ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า
บาโลกิน
ครับ
มีกี่ชุด
เต็มเหรอ
หกสิบครับหกสิบ
สวยดิห้าแสน
เจ็ดชุดใช่ไหม
ไอเด็กนั้นโดนกูอีกแล้วเห
ใช่ใช่
เซิร์ฟเอาไหมครับ
รอ
เอาครับเอาอะไรนะ
เจ็ดเจ็ดชุด
ของข้อโอ้ยได้แล้วครับแป๊บนึงครับ
น่ะได้เซิร์ฟขายเซิร์ฟเลย
สามสามสี่ครับ
แล้วพี่เซอร์เอาของก่อนเหรอครับ
เอาทั้งสองชุดดีกว่าครับตอนนี้มีเยอะแล้ว
เอาเอากี่ชุดนะ
สองชุดครับสองชุด
ได้ครับได้
กระเป๋าเลขอะไรครับกระเป๋าเลขอะไร
สามสามสี่ครับ
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่ครับ เอ้ยสามหมื่นสี่สามหมื่นสี่
พี่เซอร์กระเป๋าอะไร
เออเดี๋ยวผมโอนไป กระเป๋าเลขหกสิบครับหกสิบ
มีสี่สิบเม็ดครับพี่พี่เซิร์ฟ
เอาหมดเลยครับ
เอาหมดเลยไม่ผมคาบให้แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
เรียบร้อยครับพี่สอง
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
กระเป๋าแปดห้าครับเจ็ดหมื่น ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กี่ชุดเหลือกี่ชุด
เหลือเหลือห้าพี่เหลือห้า
อ่าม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 า
พี่กระเป๋า
เจ็ดเจ็ด เจ็ดตัวเดียวอ่ะ
ตีได้เลยบ้านเซิร์ก
อ่าเจ็ด
ได้เลย รับมาทำไมตั้งเยอะ เพราะว่าผมตีทีเดียวติด
เฮ้ยมีคนติดไปก่อนหน้ามึงแล้วนะช็อกอยู่นั่นน่ะ โอเค
โอเค
ตีไปกี่ชุดละ
ผมเหรอครับ
ใช่
เออสิบกว่าชุดแล้วครับ
อันนี้ตีบวกอะไรครับ
เออ ไม้บวกตอนนี้ไม้บวกสี่แล้วครับ
เอาเป็นฟ้าครับเป็นฟ้ามีโอลีไหม เอาลีวิตสี่เม็ดด้วยครับ
เท่าไหร่อ่ะพี่เราเป็นเท่าไหร่อ่ะ
สี่หมื่นสองป่ะ
เป็นสามได้ไหมพี่
เอาได้ได้
ร้อยพี่
โอเคครับมันมีห้าเม็ดครับพี่
เลขอะไรเนี่ยเท่าไหร่
เอาเอามาหมดเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เลขอะไร
ก็ให้มึงไปเม็ดหนึ่งนะเซิร์ก
แปดห้า
หกสิบครับหกสิบ
หกสิบ
ได้ลุงขอบคุณครับ
ครับพี่
คิดเงินด้วยนะ
ได้ครับได้ครับปี
เฮ้ยเกมนี้คือเกมอะไรวะ
ใช่ใช่
เนี่ยคนน่าเล่นเลยอ่ะเกมอะไรอ่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยเกมอะไรอ่ะมายังอ่ะน่าเล่นนะ เกมอะไรวะ เกมอย่างอ่ะ
เฮ้ย
ลุง
เก้าศูนย์ละ
แต่ลุงเกมยังไม่จบลุงอย่าเพิ่งนับศพทหาร
โอเค
งี้ดีกว่าเกมยังไม่จบลุง
โอเค
คือปลายปลายมาปลายไหลรู้จักปลายไหลปะ
อ่าได้เดี๋ยวจะรอดูปลายไหล
พวกพวกเครื่องแดดอะพวกเครื่องแดดอะลุง
อ่าได้ปลายไหลโอเค
ปลายไหล
ห้าพันนะพี่
ครับ
เป่าเจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามเก้าแสน
ใช่ครับเจ็ดเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เจ็ดสิบสามใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ยเซิร์กรวยจังอ่ะซื้ออะไรอ่ะเซิร์ก
เก้าแสนอะไรนะ
ซื้อเพชรฟ้ากับโอลิครับ
โอ้
อ่าเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เจ็ดหมื่นแปดพัน
ใช่ครับพี่เก้าเก้า เก้าแสนเจ็ดหมื่น แป๊บนึงนะพี่
เท่าไหร่
เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันพี่
เก้าแสนเจ็ดหมื่นสอง
เก้า เก้า
โอเค
พัน
ห้าพันครับลุง
เออพี่ยูกิพี่ยูกิ
ว่าไงว่าไง
ครับโอเคครับ
เออพี่พอจะมีเหล็กโพไหม
เหล็กโพ
มึงต้องปิดเสียง
ถ้าผมไม่ติด ถ้าผมไม่ติดผมก็บอกเลยว่าเจอกันวีไลซิ่งครับลุงไปพักก่อน ไป ไอ้เหี้ย
มึงได้เหลืออีกกี่ครั้งอ่ะ ได้ตีอีกกี่ครั้ง
ตีได้อีกไม่กี่ครั้งลุงห้าครั้งหมด
กระเป๋าเจ็ดสิบสาม
ขาดอะไรอ่ะ
เติด
เท่าไหร่
ขาการแตกลุงมีการแตกปะล่ะ
หก
ขาเกาหลีอ่ะ
มีเงินให้ซื้อ
เท่าไหร่เท่าไหร่
มึงก็ตีไปก่อนห้าครั้ง
แสนแปดไงแสนแปด กระเป๋าเจ็ดสิบสาม
เขาก็ใช่ไหมครับ
ตีไปเซิร์กอย่าให้เสีย
เอ้ยสามหมื่นสี่สิบ
อุ้ยระเบิดมาเซิร์กนี่แหละเป้ง เป้งมาเอ้าทำไมมึงไม่ตอนตีเสียงกบเสียงระเบิดอ่ะ
เมื่อกี้ผมสุ่มได้ เก้าสิบสามจุดหนึ่งสอง ทำไมไม่ติดวะ
ไม่รู้อ่ะ มันต้องร้อยป่ะ เนี่ยเขาตีแตกกันหมดเลยเถอะมึงเหลือแล้วมึงต้องเริ่มแล้วมึงต้องเริ่มใหม่ละ
โอ้ผมตีไปแล้วไอ้กี้ลุง
มัน stack ไปเยอะเซิร์กเร็วๆเนี่ยเขา stack กันใหญ่เลย อุ้ย
เฮ้ย
บวกห้าเหรอ
บวกห้าเหรอ
บวกบวกสี่อยู่บวกสี่อยู่
โอ้ยเฮีย
เฮียตกใจ
นึกว่าบวกห้าไอ้สัตว์ ก็ตีต่อดิน้อง
เซิร์กเซิร์กเร็วเขา stack ไปแล้ว ปะดึง เดี๋ยวใหม่มีการแตกให้มีให้ห้าแสน ได้เรื่อย
หมดไปสิบล้านแล้วลุงผมอะ
ๆกระจอกแค่สิบล้านเซิร์ก
เหนื่อยใจ ได้สองทีหมดตูดพอก่อนไม่ตีละ
เออ มีการแตกให้มึงโยมีการแตกให้มึงโย
เฮ้ย
เอออย่าไปคิดเยอะตีอย่าคิดเยอะใส่ไปต่อ อย่าให้เสีย
ลุงผมตีบวกสี่ไปตั้งยี่สิบทีผมคิดเยอะแล้วลุง
ใช่เหรอตีเยอะ
แอม
เออพี่ตีตีดิพี่ตี
มึงยังไม่ตีกูให้มึงตีก่อน
เร็ว บวกห้าเร็ว
ไอตีมีบวกอะไรแล้ว
รอดึง
บวกสี่เหมือนกัน
รอดึงดวง รอดึงดวงไอ้เซิร์ฟ
พี่ตีมึงอย่าเหี้ยดิตีด้วยกันเลย
<laughs> อ่
ไอ้เหี้ย
เพชรฟ้า
า ไม่มีวันสลอก
หมดแล้ว
ไอตีตีเลย
ตีเลยครับแกตีตีเลยไม่เอากูรอไอ้เซิร์ฟตีจนงอมงอน
โอ้ยเหี้ยหมดแล้วลุง โอ้ย เหี้ยสองล้านไม่ได้เหี้ยเลยสัตว์
<laughs>
เหมือนเอาเงินมาขว้างทิ้งป่ะสองล้านอะ เอาไปเลยขว้างหัวแตกนี่แน่ ไอ้เหี้ย
เยอะแยะ
ไอ้โน่มึงตีเลยมึงตีเลยมึงตีเลย
ผมหมดแล้ว
ไอ้หนุ่มตีเลยบอกห้า
อ๋อตีตีไม้ ตีไม้ครับ
เออก็ตีดิ
เอ้าผม
ตีเลยกูจะดึงดวงมึง
เดี๋ยวผมควรรับเพชรฟ้าก่อน
อ๋อยังไม่มีมั้งงั้นกูขอดึงดวงก่อนเลยละกันหนึ่งดอก
สวยยอดเต๋
ไอ้เซิร์ฟไม่ต้องงอมนะ กูเอง
ใช่ตีติดมาที่ห้าเลยนะ
บอกอ่ะเจอกันวีไลซิ่งไงเหี้ย
มันตบบ้านเราพังแน่ไอ้ตีถ้ามึงตีติดอ่ะ
อ้า แตกลง
<laughs>
แม่ง
มึงตีได้กี่ชุดอ่ะ
เออ เอ้ยมันไม่รู้เลยลุง
มึงตีไม้กี่ทีติดอ่ะเต๋มึงตีไม้กี่ทีติดอ่ะ
เฮ้ยคันแตกอ่ะลุง
ไม้ไม้ไหน ทุกอย่าง
คันแตกมา
อย่าง อย่างละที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 ไม่กี่ทีอะไม่เกิน
เอาคันแตกมา
ไม่เกินห้า
อืม
โอ้โหเสียตังค์ซื้อกันแตกไปเยอะแล้วเนี่ย แจกกาชามาเร็วๆแล้ว
โอลิหมดด้วยอ่ะเอาโอลิสามเม็ดดิลุง โอลิหมดด้วยเดี๋ยวนี้ไหม
โอลีไม่มี มึงเอาเงินไปซื้อเดทเลขอะไร
เลขหกศูนย์
เธอเกมตีไม่หมดกูเองเดี๋ยวกูรอ กูรอเลย
ไม่คือผมต้องรับของพี่ก็ต้องไอ้นี่บ้างดิพี่ตี พี่ก็จะแตกกูอย่างเดียวเลยไง
มีใครรับเพชรแดงไหมครับ
อยู่แล้ว
มึงตีน้ำร่องไปให้น้องมันอีกทีนึงดิเต๋
ไม่ผมต้องรับของ
มีใครรับ
โอ้แพง
ผมต้องรับของก่อน
เดี๋ยวตีน้ำร่องไปดิ
ตีดิมึงตีดิมึงตีดิตีก่อนดิ
ครับ เออ
มึงตีกันเลย มึงตีกันเลย
อะไรนะครับ
มึงตีกันดิ ตีเลยใครอยากตีตีก่อนเลย กูขอดึง วันนี้เยี่ยจุกกระบาลอย่างนี้แหละดึง
ติดไหม
ไอจุกติดหัวแตก มันดึงอยู่ทีเดียวอ่ะ เอาเลยตีเลยเปิดดาว เต็มที่เต็มที่ติดไปเลยติดไปเลยอันนี้ตีบวกอะไร บอกกัน
สองครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดชัวร์ติดชัวร์
ถ้ามันแตกสองคนมึงเริ่มเลย
อ่า
ติดติด
ไอ้นี่
ติดนะ
ถ้าไอ้นี่แตกอ่ะมึงเริ่มเลยเต๋ไอ้นี่ตีไม้บวกห้า
พี่นะครับพี่น้องขายไหม
โอเคเริ่ม
เป็นไง
แตก
เป็นไง
แตกสิศาสตร์มึงได้ยินเสียงไหมล่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้เปิดเสียง ไงตีวะมึงตีดิเอาหัวขาวมึงมีชุดหนึ่งกูรู้ไอ้ตัด เอาดิเอาดิมึงเอาดิ มีชุดหนึ่งมึงตีดิ เอออย่างงี้สุดยอด
กระเป๋าสี่สามสาม
ขอให้ติด ติดติดนะก็ติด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 ตะละลิดติดติด
เฮ้ย เฮ้ยมึงวิ่งไปไหนอะไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงวิ่งไปไหน
กูไม่ได้ยินเสียง
มึงวิ่งไปไหนมึงติดแล้วใช่ไหม
ฮะ
ติดแล้วใช่ปะ
ติดปะ
ติดครับติด
เย็ดที่กูบอกแล้วไอ้ตีเออ
ครับครับ
ไอ้เหี้ย
ติดแล้ว
กูบอกอะไรให้มึงตีมึงไม่เชื่อกู
อ้าว ไอ้สัตว์ อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวก็ตีติดไปแล้วไอ้เจอไอ้สัตว์มึงจะตีนะวันนี้มันไม่ใช่วันของเราแล้ว มึงเชื่อกูโอเค
ใช่ตะกี้นี้ไอ้นั่นตีติด
ไม่ติด
กูบอกถ้าไอ้ตีตีตะกี้เนี่ยนั่นก็ติด ไอ้ตีไม่ตี
มันคือการ stack วอดู pattern ของมันแล้วมันคือการ stack เห็นปะ
ไม่ตะกี้นี้กูบอกให้มึงตีทำไมมึงไม่ตีตะกี้ถ้ามึงตีมึงก็ติดแล้ว
ติดแล้ว
ถ้าใครจะไปรู้ล่ะ
อ่ะมึงไม่ฟังไง
รู้อะไรมันไปเท่ารู้งี้ไงรู้อะไรไปเท่ารู้งี้ไง ยาตะเกียบลุงบอกไอ้สักติดแล้วติดไหมล่ะไม่ติด
ไม่ติดไม่กูบอกให้มึงตีตะกี้นี้ บอกว่ามันถ้ามันแตกแล้วมึงก็ตีเลย มึงก็บอกให้มันตีอีกรอบหนึ่งไง
เนี่ย เอาไม่เป็นไรให้สักตีก่อนพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราค่อยมาตีไม่รีบ
ผมรีบ
เออมึงรีบเอาเลย
รีบตีรีบลบเกม
สี่สี่สี่
ไม่เชื่อกูก็อยากลบเหมือนกัน
เจอกันหนึ่งศูนย์พี่ผมหน้าไม่เห็นผมเมืองหลักแควยาว
ครับผม
กูไม่อยู่หนึ่งจุดศูนย์นะ
เหี้ย ผมไม่ไหวเลย
ไม่ตีถ้าจะตีไปแบบนี้กูไม่ตี
งอมไหว
ราคาร้อยของ เอ็กซ์ เอ เนี่ยเขาราคาร้อนเท่าไหร่วะ
กูเล่นเฟนาติกไปด้วยวาโล
เท่าไหร่
ห้าแสน วันนี้กูได้ได้ไอ้นี่มาสองล้านสามล้านอ่ะได้ไพ่มา
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ไอ้อ้วน
โอ้ย พี่เจอวันดีนะ
เออ
ทำไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อุ้ย
ตีไปหนึ่งทีเซิร์ฟ
เจิมเจิม
ต่อคอหลัง
เจิมเชื่อกูเหอะ
ตีไป
มันมันจำกัด
ผม
ไม่มันจำกัดหนึ่งวันนะมีไม่กี่คนที่เปิดคนเดียวที่ติดด้วยหนึ่งวันน่ะ
อุ้ย
และหัวขามันติดไปแล้ววันนี้ไม่มีใครตีติดแล้วมึงเชื่อกูเหอะ
ตีบวกห้าเหรอ
เออ มันตีบวกห้าอ่ะสรุปมึงตีบวกห้าใช่ไหมเนี่ยแล้วมึงตีอีกอะไรอีกอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ผมตีค้อนอีกครับค้อน
อ๋อ
โอ้รวยซะด้วย
โลภซะด้วย ไม่โลภซะด้วย
ย้ำไปเซิร์ฟย้ำไปย้ำแผล
มึงเชื่อกูเหอะมันมันจำกัดมันจำกัดคนวงเงินมันมี มันปล่อยแค่คนเดียววันละคนแปดร้อยวันก็ครบทั้งประเทศพอดี
ถ้าผมแตกรอบนี้ ผมขออนุญาตรอลุงร้านเกมอย่างเดียวนะ <laughs> ผมไปแล้วนะลุงผมบอกไว้ก่อน ผมงอม
สี่สามตัวไอ้หนุ่มน้อยโอนมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังค์ให้ลุงเก้าแสนก็เหลือตังค์ติดตัวได้กินข้าวสองหมื่นแล้วไม่เป็นไร
โอเค
ให้ลุงเลยเดี๋ยวให้ลุงเลย
สี่สี่สี่
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์
รับเกรดซีครับเท่าไหร่เอาหมดเลย
Thank you ที่เชื่อกูได้มาแล้วเต๋เก้าแสน
เชื่อเหรอโอ้ยยินดีด้วยครับลุง
เออสิบสิบสิบสามสิบสามหนึ่ง
รวยเลย ใช่เหรอ
ใช่
ไม่แทงต่อเนี่ยมันโพสต์อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไก่นี่อีกคนนึงไม่แทงกูเล่นแค่นี้พอ ไม่ที่กูเล่นน่ะเพราะว่ากูเล่นไอ้นี่เล่นช่วยมันเฉยๆที่เล่นอ่ะ แต่มันแดกมันไปด้วยเด
เอาเพชรแดงอีกปะ
เธอติดติดเถอะไอ้เหี้ยเสียเวลาว่ะเร็ว
พี่พี่เอาเพชรแดงอีกปะ
อะไรอ่ะไม่ไม่ต้องรอผมวันนี้ผมได้ทำเล่นๆเฉย
ๆอะไรนะ
ๆผมได้ทำเล่นๆเฉย
มึงไม่ตีอะกูมีเงินให้มึงอีกมึงยาวเปล่า
ๆไม่เอาพอแล้วไม่เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
อย่าตีแล้วเบื่อ
ได้อีกกี่ชุดได้กี่ชุด
ใช่มันน่า
เลิกดีกว่า
เตียววุฒิอะเอียน่าเบื่อจริง
เลิกดีกว่า
เอาแล้วมึงจะงอมทำไมคนอื่นตีไปร้อยทียังไม่เห็นเป็นไรเลย
อ้าว
ดักเกอร์มันก็ตีไปก่อนก่อนรีตัว
คนเรา คน
ไอ้เซิร์ฟดักเกอร์มึงได้จับยังวะ
ไม่เหมือนยังไงอ่ะมึงมายอมแพ้แค่นี้เนี่ยนะ
โอ้ยลุง
ถ้ามึงยอมแพ้ง่ายจังเนี่ย
โอ้ยถ้าเงินเงินข้างนอกมีเยอะก็ไม่ยอมแพ้ง่ายหรอก
นี่ไงเงินข้างในกูมีเนี่ยกูช่วยเนี่ยมันก็ไม่เห็นเอาเลย
ก็ไม่เห็นเอาเลย
มันต้องแบบมันล้มกันหมดไง
ก็ไม่เห็นเอาเลย
ล้มอะไรกูล้มไหม ถ้าล้มถ้ากูล้มก็ดึงขึ้นมาเสียไอ้เหี้ย
ไม่เอาผมอยากนอนบนฟูก
โอเค
แต่เราฟูกเป็นลาวา
มึงจะเอาไหม
ไม่เต๋ ไอ้เนี่ยได้ดูคลิปไอ้เนี่ย ออกเดินทางได้
มึงจะเอาไหมอ่ะกูให้กูให้อีกห้าแสนมึงไปรับมาอีกห้าแสนห้าแสนนี้ไม่ติดก็ไม่ต้องตีเลขอะไร เลขอะไร
ออกศูนย์ ออกเดินทางได้ ผมก็ลงไปข้างล่างอ่ะ
เอาไปห้าแสนแล้วก็ไปรับของมาตี
กูเอง
ตามไหมครับ
ก่อนนอน ฉุกเฉินโอกาสทั้งหมดเป็นของกู
ได้เวลา
ตีเอาดีถ้าติดดี
นี่ไง
โอเค
นี่ไง สัตว์พอ
กูเจอไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
มีนะเต็ม เออ แต่มันมีจุด
ฟ้าโคตรแพงเลย
จอน
ครับลุง
ยืมเงินสักร้อยล้านประมูลได้ปะ
ยังจะหวังว่าประมูลอีกเหรอนี่ ฮะ
รับเป็นฟ้าหกเมตรครับรับเป็นฟ้าหกเมตรครับ
โอ้โหสุดยอด
ลุงยังไม่คืนล็อตแรกเลยนะ
ล็อตแรกมันจบไปแล้วน้องเลิฟน้องพี่
จบไปแล้วด้วย
หลานรักจริงๆมันจบไปแล้วหลานรักรอบแรกก็โดนรีไปหมดแล้วนี่ไงมึงเห็นไหมล่ะว่าตอนนี้กูมีอะไรอ่ะ
เออได้อยู่แล้ว
แต่รอบนี้กูก็จ่ายหนี้ตามปกตินะเห็นไหมก็คือไม่มีบิดนะกูก็รีบจ่ายให้มึงกูก็ไม่อยากเป็นหนี้ใครไง อะไร
ถึงลุงมีไม่ถึง
พี่พี่เลขอะไรครับ
หกสิบ
หมายถึงอะไรวะ
เงินนะมีไม่ถึง
พี่พี่เซิร์กขอไฟฟ้าไปหกเม็ดเอ้ย
อ๋อโอเคโอเค เงินมึงมีเท่าไหร่อ่ะ
เก้าสิบล้าน
โห งั้นยืมเก้าสิบล้านวันพรุ่งนี้
ลุงไม่เผื่อให้ผมรับของ
ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ไม่ได้ประมูลไงแต่ถือเงินไว้ก่อนไงเผื่อแบบว่าแบบ รถอะไรมันมาที่แบบว่ามันน่าโดนอย่างเงี้ยมันต้องเป็นของเราอย่างเงี้ย เอาเนี่ย
เข้าที่คำนวณนู่นนี่นั่นได้แค่ห้าสิบล้านลง
โอเคได้เดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้
โอเค
thank you ถ้ากูเอาเงินห้าสิบล้านไปเข้าบ่อนและลง all in ห้าสิบล้านเลยมึงว่ารวยไหม
รวย รวย ไม่รวยรวยเลยก็รวยแต่เขือ <laughs> เบ้
ตีไปเถอะ เดี๋ยวเคาะกระบาลหนึ่งที
หมดแล้วลุงไม่มีตังค์แล้ว
ก็ให้ไปห้าแสนมึงหมดได้ไงไอ้เคียเซิร์กอย่ามามั่ว
อะไร แล้วก็รับไปแล้วไงเมื่อกี้ไง
รับอะไร
รับไฟฟ้าอาจจะรับกัน
เพิ่งรับไปเอาเอาไปหกอันเนี่ยนะ ขอไปฟรีด้วยใช่ปะมาเจน
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าเห็นไหมมึงเอาเพชรฟ้ากูไปฟรีหกอัน
พี่ชายผมเสร็จแล้วพี่
โอเค มากระเป๋าห้าแปดสาม
กระเป๋าผมสี่เจ็ดแปดพี่
สี่เจ็ดแปดใช่ไหม
ใช่
กี่กี่กล่องนะเอ้ยกี่ชุด
นะไม้ภูเข้าหัวแล้วเซิร์ฟ
ยี่สิบชุดสิบ
จงตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปตีซะ
สี่แสนแปดเนาะเลขอะไรนะ
เลขสี่เจ็ดแปดพี่
ไปเคาะกระบาลเจิมหัวให้ละ จอยขออาหารด้วยดิ
ห้าแปดสาม
สี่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 สามตัวสี่สามตัวขออาหารหน่อย
ได้ครับลุง พี่เลขอะไรนะสี่สี่สามหกป่ะ พี่จวน
Thank you
อ่าห้าแปดสามห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
ใช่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 
ได้ยัง
อาจเป็นฟ้า
งั้นมึงงั้นมึงซื้อ ซื้อมาตินเนี่ยเพชรฟ้ามาตินมีขายไปมาตินขายแล้วเราก็ต้องไปรับใหม่
พี่พี่มีอะไรครับพี่จะเอาอะไรบ้าง
เอาเป็นฟ้าสิบสองเม็ดแล้วก็โอลิสองเม็ดพอ
ขายขายอะไร ขายราคาที่เราซื้อมานะเราจะได้ไปซื้อต่อ
ได้ครับได้ โอลิเอากี่เม็ดนะครับพี่
สองเม็ดสองเม็ด หมดแล้วนะลุงสองคิวสุดท้ายแล้วนะ
พี่เลขอะไรครับ
เลขหกสิบ
ปฏิคิดแบบ
ได้ขอตีกันแล้ว
ใช่เหรอมีสิ สองแสนสองหมื่นหกพันครับพี่
โอมเพียง
แสนหกหมื่นสองพันเหรอ
สองแสน สองหมื่น
ว้าเสียงสิ้นหวังจัด
ธรรมดา
สี่สี่สามหกครับ
ไอพี่แรมเอาไปทำอะไรพี่
ฮะ
แรมมันเอาไปทำอะไรแรม
อ๋อส่วนประกอบของกล่องจูนไง
ไอเจนมีกี่อันอะ
มีอันหนึ่งครับลุงผมไปได้มามันดรอป
แรมเอามาดิ มันขายได้แรมมันชิ้นหนึ่งเท่าไหร่
ผมไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้เลขอะไรครับลุง
สี่สามตัว
ไม่รู้แต่ ซี พี ยู ผมผมขายแล้วนะสี่ห้าแสนนะเห็นเขาบอกกันนะ ซี พี ยู อ่ะอันหนึ่ง
สี่สาม
มาจริงเพื่อน
อุ้ย
มุยไว้บอกให้ยังอ่ะ
อ้างเดี๋ยวค่อยตีไอ้ลุงเหรอ
อุ้ยติดแล้วนะตะกี้เนี่ยได้ยินเสียง
เป็นไงเพื่อน
เป็นไงเฮียเลยสั่นดูหน้ากูดิ สบายดี
เพียวเพื่อนเดี๋ยวก็ติดเพื่อน
ไอ้บอกพี่เอ็กปรับ rate ไว้ที่เอาหัวมาตบดิสัตว์
เมื่อกี้นี้คนอื่นก็ตีติด
อ๋อเออ
ให้อีกสองทีเอาไหมเซิร์กอีกสองที
อ่ะ
ให้อีกสองที
มันสองทีมันจะได้เหรอลุง
เลขอะไรเลขอะไร
เอามาเอามา เอา เลข
อ่าไปหารับมาอีกสี่แสนไป
หาก่อน
อุ้ยใครตีติดอ่ะ
ของกรอบอะครับพี่
จะครับใช่แป๊บนึงนะครับ
เออขอขอซื้อชุดนึงดิ ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าเอาชุดนึงนะครับส่งสิบหกสิบครับ อ่ะผมเก็บก่อน เท่าไหร่ครับ
เป๋า สี่เก้าสี่
สามหมื่นห้าครับ